สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ออกมาทำข้างนอกอาจจะได้ยินเสียงสุนัขเห่าบ้างนะคะ ทุกคนเนาะ พอดีไปเดินตลาดมานะคะ ไปเดินห้างมาเนาะ ห้างเล็กๆ สองห้าง สามห้างที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ขากลับก่อนถึงบ้านจะถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ พอถึงสวนสาธารณะแล้วก็เลยมาทำคลิป วันนี้ไปนะคะ ดีใจนะคะ ไปเจอข้าวเหนียว แต่ไม่ใช่ของประเทศไทยค่ะทุกคน เข้าใจว่าเป็นของ เป็นของคนเวียด เวียดนามหรือนะคะ แต่ว่ามันจะมีตาที่บอกเป็นแพนด้า หรือว่าเป็นของญี่ปุ่น อันนี้ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มันเป็นข้าวเหนียว เนี่ยมัน มันเป็น แต่ภาษาเขียนมันเขียนเหมือนของ ของคนเวียดนามนะคะทุกคน เห็นไหม มันเขียนบอกเป็นข้าวเหนียว เนี่ย เป็นข้าวเหนียว เห็นไหมคะ อ่า แต่ว่ามันไม่ใช่ของประเทศไทย มายเลิฟเจ ก็เลยจะลองไปซื้อ ซื้อลอง ลองเอาไปกินดูก่อนค่ะทุกคน ว่ามันจะอร่อยเหมือนข้าวเหนียวเราไหม แต่ว่า มายเลิฟเจ ถามเขาเลยแหละว่า หาที่มันเป็นของประเทศไทยมาได้ไหม เพราะว่ากินประจำข้าวเหนียว อยากจะให้มีของประเทศไทยมาขายที่นี่ด้วย เพราะเราเป็นคนไทย มายเลิฟเจ บอกงี้เนาะ ว่าอยาก อยากได้ของ ของบ้านเราอ่ะ ไม่อยากได้ของที่อื่นมากินนะคะ แต่อันนี้ก็คือแก้ขัดเราเนาะ เพราะมันเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันนะคะ แต่ มายเลิฟเจ ไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกว่าหมู่บ้าน มายเลิฟเจ เอาข้าวเหนียวมาขายนะคะ ทุกคน ป- ปกติจะเข้าไปในเมืองใหญ่เนาะ ก็คือห่างไปยี่สิบกว่ากิโล ถึงจะมีข้าวเหนียวขาย อันนั้นข้าวเหนียวก็ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของไทยหรือส่งมาจากที่ไหนค่ะ แต่มันจะเขียนคำว่าข้าวเหนียว เขียนเป็นภาษาไทยค่ะ มันก็จะมีกระถุงละครึ่งกิโล หนึ่งกิโลประมาณนั้นนะคะ เอ่อ ที่เขาขายกันเนาะ มายเลิฟเจ ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปในตัวเมืองเนาะ ว่างๆ นานๆ จะได้เข้าไปทีนะคะ ก็เราทำงานเนาะ ก็จะอยู่แต่ในหมู่บ้าน บางทีก็ฝากลูกซื้อมาให้บ้าง แต่พอวันนี้มาเจอมันเป็นของ ของใครก็แล้วแต่ละ ก็เลยเอาลองมาลองดูก่อน ไม่รู้เป็นภาษา ถ้า มายเลิฟเจ เข้าใจถูกต้อง มายเลิฟเจ คิดว่าเป็นภาษาเวียดนามนะคะ ภาษาเวียดนามเนาะ นะคะ ใน ในนี้ แต่ว่ามันจะเขียนคำว่าแพนด้าด้วยนะ แต่แพนด้านี้มันเป็นของคนจีนใช่ไหมคะทุกคน แต่มันเป็น มันก็จะมีคำแปลอะไรก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้ค่ะ อ่า เพราะว่า เดี๋ยวก่อน ไม่รู้ว่ามันเป็นของประเทศอะไร โปรดุย ของ หาไม่เจอเนาะ อืม มันจะบอกโปรดุยของประเทศอะไรเนี่ย อืม ของประเทศอะไรก็แล้วแต่ มายเลิฟเจ ไม่ได้หานะคะ พอดีเอามาทำดูเนาะ เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราชอบ พอเราชอบเราก็ เพราะเราเป็นคนไทยเนาะ เป็นคนภาคอีสาน ก็จะกินข้าวเหนียวประจำอยู่แล้วนะคะ พอได้เจอก็เลยอะ ถึงจะเป็นของประเทศอื่น เราเอามาลองดูว่ามันจะอร่อยเหมือนของประเทศไทยเรา มันจะหอมเหมือนประเทศไทยเราไหมเนาะ เพราะข้าวเหนียวของประเทศอื่น มายเลิฟเจยังไม่เคยกินเนาะ ก็เลยเอามาลองดูนะคะ ในส่วนนั้น นี่แหละค่ะ กลับมา จากซื้อของก็เลยทำคลิปสักคลิปเพื่อ นะคะ ลงในช่องด้วย ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเออ หมู่บ้านเล็กๆของ มายเลิฟเจ มีข้าวเหนียวมาให้แล้ว ต่อไปก็คงจะได้กินข้าวเหนียวข้าวส้มตำบ่อยๆแล้วแหละ <laughs> แต่ถ้าเป็นส้มตำ นะคะ มะกอก็ต้องซื้อที่ตัวเมืองค่ะ อยากกินก็ต้องฝากลูกนั่นแหละ เพราะเราไม่มีเวลาไป เพราะลูกเรียนในตัวเมือง เวลาเขากลับมาก็ฝากให้เขาซื้อให้เนาะ แต่ถ้าเป็นอย่าง แตงเนี่ยมันจะมีประจำอยู่แล้วนะคะ ในหมู่บ้าน หิวหิวส้มตำแล้วก็ตำแตงกินไปแก้ขัดนะคะ แล้วก็ช่วงไหนที่ อยากจะกินมะกอก็ฝากลูกแค่นั้นแหละค่ะ ก็จะได้กินเนาะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้ก็ไปติดตามข่าวเนาะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้ มายเลิฟเจ ก็จะไปย้อนดูคลิปของอาจารย์ปานเทพนะคะ ที่จะออกมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคดีของ น้องแตงโมที่คุณอัจฉริยะบอกจะให้เปิดเผยข้อมูลบางอย่างในคืนนี้แหละค่ะ แต่ว่า มายเลิฟเจ ยังไม่เข้าไปดูเนาะ ที่เมืองไทยก็คงจะ พูดแล้วล่ะค่ะ ที่เมืองใจที่ที่เมืองไทยก็คงจะนะคะ มีการไลฟ์สดพูดคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเนาะ แต่ว่า มายเลิฟเจ ยังไม่ได้เปิดคอมไม่ได้อะไรนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะ ในคลิปนี้เราไปในตัว หมู่บ้านมานะคะ ไปที่ไปเดินห้างมาเนาะ ก็เลยยังไม่ได้มาเปิดดู ก็เดี๋ยวตอนเย็นจะดูแล้วถึงจะไปเล่าข่าวกันเนาะ แต่เมื่อเช้านี้ก็ได้ดูเกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับชายแดนของเราเกี่ยวกับเขมรพม่านะคะ ซึ่งเขมรตอนนี้ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเกาะกูด นะคะ ที่มีการออกไปประท้วงที่เกาหลีนั่นแหละ ที่คน ประเทศเขมรนะคะ ประท้วงที่เกาหลี ว่าเกาะกูดเป็นของเขา ที่จริงส่วนที่สัญญาฝรั่งเศสสยามบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเกาะกูดเป็นของสยามของประเทศไทย แต่คนเหล่านี้คงจะไม่ไม่สนใจประวัติศาสตร์นะคะ ก็เลยออกมาเรียกร้องในส่วนนั้นเนาะ ก็ดูต่อไปว่าทางเกาหลีเขาจะ ทำยังไงกับคนที่ออกมาประท้วงในประเทศของเขาเนาะ ที่จริงการประท้วงเหมือนประเทศเราเนี่ยเนี่ย นะคะ ที่มีพม่ามาประท้วงให้ประเทศตัวเองมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆของตัวเอง แต่หน่วยงานรัฐของเรายังมีการปล่อยปละละเลยให้คนเหล่านั้นออกไปประท้วงออกไปเรียกร้อง ที่เรียกร้องคือเรียกร้องกดดันให้ประเทศไทย ให้หน่วยงานรัฐในประเทศไทยทำตามสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้ไม่ถูกต้องมากๆเลยแหละ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ เดินมาเหนื่อยและหิวน้ำเนาะ อาจจะได้ยินเสียงเขาตัดดงตัดหญ้าบ้างนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ มายเลิฟ เจ เลยไม่ค่อยเข้าใจว่า เออ ถ้าคุณอยากจะเรียกร้องในประเทศของคุณสวัสดิการของคุณ ความกินดีอยู่ดีของคุณ คุณควรจะไปเรียกกับรัฐบาลของประเทศคุณ แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ ออกมากดดันเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเราทำตามสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาอยากจะได้ นี่มันมากดดันรัฐบาลในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่คุณเข้ามาทำงานน่ะ คุณไม่ได้เป็นคนในประเทศนั้นด้วยซ้ำไปนะคะ แต่กลับออกมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนั่นแหละ เรามาดูกันว่าที่ประเทศนะคะ เกาหลี เขาจะทำยังไงกับคนที่ออกมาประท้วง อันนี้เราพูดถึงสิ่งที่เราเห็นตามข่าวนั่นแหละค่ะว่ามีเขมรไปประท้วงที่เกาหลีกดดันให้รัฐบาลตัวเองเอาเกาะกูดกลับคืนไปว่างั้น มันจะไปกลับคืนไปได้ไงในเมื่อเป็นของประเทศไทย อันนี้ก็งง งงเป็นงงนั่นแหละค่ะเนาะ อ่ะ แล้วก็มา มาที่ไอ้ปราสาทตาเมือนธมอีกนะคะ ที่มาชี้หน้าทหารไทยเราแหละ แล้วก็มาบอกว่าอย่าให้คนไทยก้าวลงไปแม้แต่คนเดียวไม่งั้นก็จะสอยว่างั้นเถอะ อันนี้รัฐบาลไทยเราก็ควรจะชัดเจนเหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะนะคะ ทหารทุกท่านเขาพร้อมแล้ว ที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศตัวเอง แต่รัฐบาลเรามาดูกันค่ะ เห็นมีแต่บอกว่ายังเป็นที่ตกลงกันไม่ได้ว่าที่ตรงนั้นเป็นของใคร ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ ไทยเราปกป้องอธิปไตยตรงนั้น มากี่ยุคกี่สมัยแล้ว มีทหารไทยประจำการตรงนั้น มากี่สิบปีแล้ว เป็นร้อยปีสองร้อยปีหรือเปล่า เพราะตรงนั้นมันเป็นเขตแดนประเทศไทยอธิปไตยไทยเราเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลเรานั่นแหละค่ะ ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ